บอกแล้วมันสมควรจะต้องปลูกไว้น้ำเฮือนน้ำซ่านนะครับเว้าถึงความใหญ่ความมันซ่อน เบิ่งครับเบิ่ง ราคาเก่าอันละแล้วครับใครอยากได้ก็ได้ซีนอสามร้อยแปดสิบรวมส่ง
ครับ
เท้า ชุดใหญ่ก็แปดนอแถมสองเป็นสิบ เจ็ดร้อยห้าสิบฟรีส่งคือเก่า เข้มทุกกรณีเข้มให้ทุกกรณี
ขั้นพี่น้องส่งสั่งไปแล้วสี่หนอเกิดสามตายหนึ่ง
เข้มหนึ่ง
เข้มหนึ่งได้คือเก่า
ครับผม
<laughs>
ตายสองเข้มสองตายสามเข้มสามตายสี่เข้มสี่
ครับผม
ตายห้าเข้มห้า ตายสิบเข้มสิบ ถามว่าเป็นยังคือกล้าการันตีมันตายยากปลูกกล้วยนะ
ครับ
เออกินเรียกกระลาดปลูกยังได้กินเลยครับตายยากเอาใจยักหน่อยหนึ่งเด้อนะครับ เรื่องของการปลูกกล้วยนะ
อืม
กล้วยมันจะเดินระบบรากก่อน
ครับ
นะบ่แม่นว่าปลูกปุ๊บมันคือบ่แทงยอดขึ้นมาคอยทาเบิ่งอยู่มันก็เหี่ยวลงเหี่ยวลงมันตายวะบ่แม่นมันบ่แม่นว่าปลูกแล้วมันจะสอดยอดขึ้นมานะ ระบบรากต้องสมบูรณ์ก่อน
รากสิแตกก้อนยอดเสมอ
ถูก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 เลยก็คือ มันปลายมันเหี่ยวมันแห้งมันบ่งามก็สร้างเนาะ
ครับ
รอสักพักหนึ่ง ระบบรากกำลังทำงานอยู่ ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ มือดึงขึ้นมาโหลดหากให้ดุมปุ่ม พอหากสมบูรณ์แล้วจะค่อยๆแตกใบขึ้นมา
ดีนะครับเด้อ ลักษณะการสุกก็สิประมาณนี้ล่ะพี่น้อง กล้วยหอมเขียวคาเวนดิชนะครับเนาะ นี่แหละครับ ลักษณะเครือตัวนี้สวนนี่ปลูกมาได้ประมาณ หกปีแล้วเนาะลุงแม็กเนาะ ปกติการปลูกกล้วยเขาว่าแห่งอายุโดนแห่งบ่งามนะครับ แต่ว่าคาเวนดิชก็ยังคงความใหญ่
บ่แม่นยิงบ่ตอบเลยมันเต็มปาก
<laughs>
สวัสดีครับผม
ครับ
ปลูกมาปีพศสิบแปด
เออ
ก่อนโควิดเลยสวนนี้นะ
สองพันสิบแปด
สองพันสิบแปดปีนี้สองสอง
ครับ
ไล่ไป
ห้าปีแล้ว
ห้าปีประมาณนี้ครับ
ความใหญ่ก็ถือว่าลดลงอยู่
ก็เริ่มมีขึ้นโค่นมีหยังครับ
อืม
ความใหญ่ก็ลดลงแต่ความแสบยังคงที
ครับ
เนื้อแน่นเหมือนน้ำว้า รสชาติเหมือนกล้วยหอม
ครับผม
ข้าวมันดิดครับ
ลักษณะสุกเขียวก็สิประมาณนี้ล่ะเหลืองอ้อยๆนิดหน่อย
ถามมาเป็นหยังคือเหลืองอันนี้สุกค่าเครือมันจะโดนแดดโดนหยังมันจะเหลืองหน่อยแต่กันเขาตัดเจ็ดสิบหรือแปดสิบเปอร์เซ็นต์มันจะ
อืม
ไปบ่มเอาจะเขียวนะครับ
ครับ
แต่ค่อยๆเลยค่อยๆค่อยๆ